สวัสดีค่ะพี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะคลิปนี้นะคะพี่เมย์จะสาธิตวิธีการถักดอกหกเหลี่ยมผังลายตามที่เราเห็นตรงนี้นะคะผังลายถ้าต้องการตามไปที่เว็บไซต์ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะลายนี้จะเป็นลายหกเหลี่ยมแล้วเวลามันต่อมันจะต่อเข้ามุมแบบนี้นะคะ หนึ่งด้านมันจะต่อ1 2 3เห็นไหมคะตรงนี้3จุด หนึ่งด้านจะต่อ3จุด กีบใหญ่กีบกลางกีบเล็ก หนึ่งด้านทางนี้ต่อ3จุด1 2 3ต่อทางนี้1 2 3ลายหกเหลี่ยมลายนี้นะคะมันถักได้2แบบ ถักแบบต่อดอกไม่ตัดไหมก็ได้ หรือจะถักทีละดอกก็ได้นะคะถ้าถักต่อดอกไม่ตัดไหม ตามผังที่เราเห็นเป็นสีฟ้าๆตัวนี้ค่ะเขาจะถักทีละครึ่งดอก พอถักครึ่งดอกเสร็จแล้วมันจะไปขึ้นดอกอื่นแล้วค่อยถักวนกลับมาพี่เมย์จะสาธิตวิธีการถักดอกธรรมดานะคะที่เราเคยถักออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างลายนะคะ อันนี้จุดที่เชื่อมต่อ ลายนี้จะเห็นชัด เนี่ยค่ะมันจะต่อเข้าด้าน หนึ่งด้านต่อ3จุดหนึ่งด้านต่อ3จุด1 2 3 1 2 3มันจะมีจุดที่แทงร่วมด้วยนะคะอันนี้แทงร่วมนะคะนี่แทงร่วม จะสาธิตวิธีการถักตามผังนี้ เราจะขึ้นงานแบบโซ่นะคะตามผังที่เราเห็นตรงนี้ที่เขาวาดออกมามันจะเป็นการถักต่อดอกไม่ตัดไหมแต่เราจะถักเป็นธรรมดานะคะขึ้นงานแบบโซ่อันนี้แถวที่1 2 3 4ลายมีอยู่แค่4แถวค่ะ เรามาดูวิธีถักนะ ไหมที่ใช้สาธิตในการถักจะเป็นคอตตอนนะคะไม่ตีเกลียวเส้นขนาดเบอร์18เข็มโครเชต์ใช้เข็มโครเชต์เบอร์3ขนาดหัว 1.3 มิลของทิวลิปค่ะ ขึ้นงานแบบโซ่ ขึ้นโซ่6ตรงนี้ไม่ต้องดึงแน่นนะ2 3 4 5 6ที่ไม่ต้องดึงแน่นเพราะว่าเราจะเชื่อมต่อแบบนี้แทงอันแรก ถ้าเราดึงแน่นอ่ะตรงนี้มันจะแทงไม่ได้ แล้วเราจะเก็บเศษด้วยนะคะ ขึ้นด้วยโซ่4 2 3 4โซ่4แทน double crochet แล้วก็โซ่1 ถัก double crochet โซ่หนึ่ง ถัก double crochet โซ่หนึ่งนะคะลงไปในช่องโซ่ ทั้งหมดจะได้ออกมา12หลัก2 4 2 4 6 7 8 10 11แล้วก็12นับอีกรอบหนึ่ง12หลัก2 4 6 8 10 12จบโซ่หนึ่ง แทงลงไปตรงนี้ที่โซ่สามโซ่สามตรงที่เราเริ่มต้นมันแทน double crochet ต่อไปนะคะ เราจะเลื่อนห่วงมาตรงกลาง เลื่อนห่วงมาตรงกลางโซ่ตัวนี้ ดึง C ขึ้นด้วยโซ่สามแทน double crochet แล้วถัก double crochet ลงไปในช่องโซ่ตรงนี้ทั้งหมด นับรวมแล้วได้5ตัว3 4 5ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วข้ามตรงนี้1ช่อง มันจะถักจากวงกลมให้กลายเป็นหกเหลี่ยมนะคะ6ตัวค่ะ ได้5ตัว3 4ด้านหัวเข็มยาวๆ5โซ่สอง โซ่สอง ข้ามหนึ่งช่องนะคะ ถักแบบนี้ซ้ำออกมามันจะได้ทั้งหมด เป็น6กีบ ลายนี้ถักไม่ยากนะคะไปต่อเป็นเสื้อก็สวยต่อเป็นกางเกงก็สวยค่ะ มันจะได้ออกมาทั้งหมด6หลักนะคะ1 2 3 4 5 6จบโดยการถักโซ่สองแทงลงไปตรงโซ่สามที่เราเริ่ม ขึ้นแถวต่อไป โซ่3นะ double crochet ตัวกลางอ่ะมันจะลง2ครั้งนะคะ ตรงนี้เป็นโซ่9ถักโซ่9เสร็จแล้วเราจะปิดช่องข้างบนตรงนี้ก่อนนะ ถักแบบนี้นะคะ ด้านบนตัวนี้ ถัก double crochet พอถัก double crochet เสร็จแล้วนะ พันหัวเข็มลงไปตรงที่เป็นหลักที่3นับ1 2 3แต่ตรงเนี้ยมันจะลงซ้ำนะคะ ถัก double crochet จุดนี้อย่าลืมปิดช่อง คั่นด้วยโซ่2แล้วถักเหมือนเดิม มันจะถัก double crochet ก่อนนะคะ1 2 3แล้วก็โซ่9พอโซ่9เสร็จแล้วพันหัวเข็มแทงลง ตรงนี้ ถัก double crochet เฉียงมา พันหัวเข็มลงที่เดิม คั่นด้วยโซ่2ถักซ้ำเหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมปิดตัวนี้นะ มาดูวิธีถักกลีบตรงนี้อีกรอบหนึ่ง ถัก double crochet นะคะ3ตัว พอได้3ตัวแล้วก็โซ่9โซ่9พันหัวเข็ม ถัก double crochet ตรงฐานของโซ่ แล้วก็พันหัวเข็มลงไปที่จุดซ้ำกันตัวนี้3ตัวค่ะ มันจะได้ออกมาทั้งหมด6กลีบ จบงานโดยการถักโซ่2เชื่อมต่อตรงโซ่3ที่เราเริ่ม ขึ้นแถวต่อไปแถวสุดท้ายนะคะ มันจะถักกลีบลงไปในช่องโซ่ double crochet 8ตัว 5ตัวที่6 7แล้วก็8โซ่3ตรงนี้เอาไว้เชื่อมต่อ แล้วก็ถัก double crochet 8ตัววนลงมา 2 3 4 5ตัวที่6 7แล้วก็8พอได้ครบ8ตัวนะคะ เอาหัวเข็มแทงลงตรงนี้ แล้วก็ดึงผ่าน พอดึงผ่านเสร็จแล้วขึ้นโซ่ โซ่แล้วก็ทำปุ่ม โซ่3นะคะ 1 2 3โซ่3เอามือจับตรงโซ่ตัวที่3ไว้ แล้วถักโซ่3แทงย้อนลงมา ดึงผ่าน แล้วก็ถักโซ่3แทงลงตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ใช้ดึง C นะ แล้วเราก็ถักกลีบ กลีบก็จะเป็นข้างละ8ตัว double crochet ถัก double crochet ดันหัวเข็มยาวๆค่ะ ตัวที่8ตรงนี้เป็นโซ่3แล้วเราก็ถักวนลงไป ถ้าตรงนี้เกะกะเราก็พับ พอได้ครบ8ตัวนะคะ ตอนที่มัน ลงมาข้างล่างตรงนี้ ด้านบนของ double crochet ดึง C พอดึง C เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่ทำปุ่มเหมือนเดิม ตอนจบนะคะ หลังจากที่ถักกลีบนี้เสร็จแล้วนะ ดึง C พอดึง C เสร็จแล้วตรงนี้ถักโซ่3แล้วทำปุ่ม ปุ่มก็คือโซ่3เป็นโซ่6นะคะ แล้วก็จบด้วยโซ่3แทงลงไปตรงจุดเริ่มต้น ดึงผ่าน ถักโซ่1เป็นการล็อกโซ่ ตัดไหมแล้วเหลือเศษไว้ จุดที่เราเริ่มต้นนะคะ เราสามารถลูดเข้ามาได้ แล้วเราก็ตัดตรงนี้ได้เลย เพราะว่าตอนที่เราเริ่มต้นเราเริ่มต้นแบบโซ่ เราก็จะได้เป็นดอกหกเหลี่ยมหน้าตาแบบนี้ ทีนี้เวลาที่เราถักออกมาเป็นดอกหกเหลี่ยมนะคะ เวลาที่เราวางดอกมันจะต้องวางหน้าตาแบบนี้ 1กลีบอยู่ข้างบนนะคะ 1กลีบอยู่ข้างล่าง 2กลีบอยู่ขวา 2กลีบอยู่ซ้าย แล้วเวลาเชื่อมต่อเราจะเห็นอันนี้คือด้านนี่ค่ะ เวลาเชื่อมต่อมันจะเข้าด้านเข้ามุมเนี่ยนะนี่ด้าน1นี่ด้านที่2ด้าน3ด้าน4ด้าน5ด้าน6ทีนี้เรามาดูว่าแต่ละด้านมันมีกี่จุด หนึ่งด้านนะคะ มี1 2 3มี3จุด เข้ามุมทั้งหมด6มุม มุมละ3ขนาดของดอก ถ้าเราวางแบบนี้ แนวนี้นะคะคือความสูง เวลาเราวัดความสูง ให้เราวัดตั้งแต่จุดแหลมข้างบน จนถึงจุดแหลมข้างล่าง อันนี้ได้ประมาณ10เซน ทีนี้วัดความกว้าง วัดความกว้างให้แนวนี้นะคะ มันจะได้ประมาณ9เซน ดอกนี้ที่พี่เมย์สาธิตเนี่ยนะคะ ใช้ไหมเส้นขนาดเบอร์18นะคะ เข็มโครเชต์ที่ใช้จะเป็นเข็มโครเชต์หัวขนาด 1.3 มิล อันนี้ด้านผิด อันนี้ด้านถูก บางคนดูไม่ออกนะคะว่าด้านผิดด้านถูกแบบไหน ด้านถูกคือด้านที่มันสวยกว่าด้านลายเรียบๆแบบนี้ ด้านผิดลายจะเป็นแบบนี้ ต่อเป็นเสื้อสวยนะคะ ต่อเป็นกระเปงอะค่ะ กระเปงหรือกางเกงอะค่ะก็สวย เป็นกระโปรงก็สวย ข้อมูลของผังลายพี่เมย์จะลงไว้ที่เว็บไซต์ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ที่เว็บไซต์ตรงนี้ก็จะมีเป็นข้อมูลของลายหกเหลี่ยมอันอื่นที่พี่เมย์มีถักลงไป ตามไปดูได้ค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ